ว่าแต่ความจำบ่พอพี่น้องเอ้ยตาย ธรรมดามันมันคือเฮ็ดได้ ตั้งหลาย อันนี้น้ำตาลเด้อ ใส่หน่อยนึงพอ สิเบิดเอาใส่มันบ่จ้ะ ยังบ่ทันซิมดอกเด้อ บักอื้อกระสุกแล้ว ยังบักบวบอันนี้ หารสดีก่อนรสดีอยู่ไหน รสดีเรียกด้วยค่ะ อันนี้ชูรสพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย พอ อีกเนาะ ยังไม่ได้ซีมเลยว่ะเค็มจัง มันอืดสิเปื่อยซะละเนาะ ชิมกันเด้อพี่น้องเด้อ จาง จางค่ะจาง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  ต้องใส่เกลือแหละปลาแดกใส่หลายแหละ เกลือ โอ้ยรส เดือดบัดนี้บักบวบสุก สำบายใส่ตีนไก่พี่น้องรู้ทางคน ปิดจอสิเด็ดผักอันนี้ เป็นหยังมันคือหมักแต่ตัดแทะ ผักสะแงงเอาวางไว้ สิเด็ดผักอันนี้ ผักหวานพี่น้อง ผักหวานบ้านเฮากำละเศร้าบาท อ่อนอ่อน ก็สิเด็ดเอาแต่อ่อนๆนั่นแหละ อันแก่ก็สิบ่เอา ผักหวานบ้าน อันนี้ไว้ใส่ขยะ เออหนูมาแล้วเหรอคะ ย่าหนูมาแล้วเหรอหลานสาวตื่นละ เด็ดผักเห็ดผู้เดียวพี่น้อง แกงหน่อไม้มันมันไม่ได้เป็นง่ายๆแต่อยากอะเห็ด อือหือปู่กับหลานเขาคุยกัน หนูไม่สบายอีกแล้ว มันไปหาตลาดมันบ่มียอดบักอึพี่น้องคันมียอดบักอึหัน คือสิแซ่บ เมื่อนั้นไปสิใดเนาะตลาดสิใดมีแต่ยอดบักอึ คือบ่ออก อ๋อไปไปดอนหวาย ยอดบักอึยอดอ่อนๆกับบักอึอ่อนนะ ขนาดหน่อไม้บ่ได้ซื้อได้พี่น้องเอ้ยหน่อไม้บ่ได้ซื้อนี้ลงทุนไปเท่าไหร่นี่ เมื่อวานนี้ถือเงินไปเจ็ดร้อย ไปรูดคนละครึ่งสามร้อย หมดแอสเซท แกงหน่อไม้หม้อหนึ่งนะ อย่าเฝ้าตัดเด้อ ลบตั้งเยอะตั้งแยะแล้ว เอ้ย ความจำ ขนาดเช็คทุกอย่างแล้วนะก่อนสิถ่ายนะ ก็สิถ่าตัดจนได้ คันถ่ายพี่น้องเบิ่งตั้งแต่เริ่มต้น ปั่นยานาง บ่ต้องอันนั้นเลยจักสิจักนาที อันนี้ก็จักจักนาทีแล้ว แกงหน่อไม้มันตัดมันตัดคลิปกระไรโอ้ย เดือดแล้ว สุกแล้ว เปื่อยแล้วน้ำบักอึขน้อย ใส่มันโดด ใส่ผักสะแงงใส่ผักหวานเนาะพี่น้องค่อยๆหั่นกล้อง หอมแล้ว แชบแล้วแชบแล้วไปเอาอันนั้นมาใส่ก่อนพริกหรอ มักพริกหรอ ลูกโดด ลูกโดดบ้านเฮา พริกกะเหรี่ยง <laughs> พริกกะเหรี่ยง ใส่เข้าไป ผักก็ใส่เข้าไปสิได้ปรุงแล้ว หมดบวบก็เปื่อยแล้วหมดอึนี่แหละสิเปื่อยค่ะ ผักสะแงงพี่น้อง ใส่เข้าไป แล้วก็สิปรุง รสชาติแซ่บแล้ว หนังก็พอดี รสชาติแซ่บแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งเลยค่ะเด้อ หมอบักใหญ่ <laughs> ปรุงแล้วก็สิต้มอันนั้นต่อ ต้มขาไก่ให้ลูกชาย ต้มขาไก่ให้ลูกชายต่อ ใส่ถ่านมาเด้อ ข้านแต่คัดหมอนะพี่น้อง ข้านแต่คัด ข้านแต่คัดหมอ เสนอแนะนะพี่น้อง เมนูที่เสนอแนะ เดี๋ยวล้างถ้วยล้างชามก่อนเด้อ ใจยังกองสนินฟุ้นเฟิก นี่ค่ะ หมักลิ้นไม้ หิวเข่าวกับหิวเข่าวแล้วจะสิมาล่างวะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามแกงหน่อไม้พี่น้อง แซ่บหม้อบักใหญ่เดี๋ยวใส่เบิ่ง หอมชุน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  ขอขอบคุณนะคะ อันนี้มันจากนาที ขอขอบคุณนะคะ ช่องรัศมีฟรีสไตล์ เดี๋ยวสิตักให้เบิ่ง <laughs> มาเด้อมาเด้อ หมู่สิมาเฮียนโรงเรียนเดียวกันฉันจะกินแกงหน่อไม้ ใส่ตีนไก่ใส่บักอึย่านแต่บักอึเปื่อยเออบักอึกับบ่เปื่อย เดี๋ยวสิซีมเบิ่งอีกจักหน่อยเดี๋ยวใส่เบิ่งซีมก่อนเด้อ บ่ใช้ซ้อนหรอกค่ะเอาบ้านๆนี่แหละ แซ่บค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ